อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ line relief valve เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยว่า line relief valve ข้างในเหมือนกับ main หรือไม่ ในเมื่อมันชื่อ relief valve เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ main relief valve ตัวนี้ line relief valve นะครับ main relief valve เห็นแล้วโครงสร้างข้างในก็มีสปริงมีเข็มนะครับ line relief valve นะครับอย่างที่บอกมันทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมแรงดันของ line หรือของวงจรนั้นๆ อย่างเช่นกระบอกปุ้งกีเข้านะครับก็จะมี line relief valve ของปุ้งกีเข้า เมื่อในตอนทำงานนะครับวงจรก็เป็นอย่างนี้น้ำมันส่งออกจากปั๊มนะครับมาเข้าที่ main control valve เมื่อเราโยกให้ปุ้งกีทำงาน น้ำมันก็จะเปิดให้แกน spool เลื่อนน้ำมันก็จะส่งผ่านต่อไปที่กระบอกใช่ไหมครับแต่ว่าในทางนั้นอ่ะในน้ำมันลายนั้นอ่ะนะครับก็จะมี main relief valve คร่อมอยู่ในการกำหนดแรงดันไม่ให้เกิน แล้วก็จะมี line relief valve อีกชั้นหนึ่งในการกำหนดเป็น safety ด้วยนะครับซึ่งจะตั้งแรงดันไว้สูงกว่า line relief valve ที่กำหนดแรงดันไว้สูงกว่า main ก็คือ ห้าพันห้าร้อย จะสังเกตมีเข็มกับสปริงเหมือนกันเลย แล้วก็มีหน้าสัมผัสที่จะไปสัมผัสกับบ่าข้างในเหมือนกันเลย แต่จะสังเกตเห็นว่ามันสวยงามแทบเหมือนว่าจะไม่เคยเคยเปิดเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เปิดหรอกครับ มันไม่ค่อยได้ทำงาน หน้าที่ทำงานหลักที่จะตัดแรงดันก็คือ main relief valve สิ่งที่ต่างกันนะครับก็คือสปริงนะครับตัว line relief valve เนี่ยเปิดสูงกว่าสปริงใหญ่กว่ามากส่วน main relief valve สปริงจะเล็กกว่า ก็จะชัดเจนนะว่าแรงดันต่างกัน ถ้า line relief valve นี้รั่วเช่นเดียวกันครับในวงจรนั้นก็จะทำให้แรงดันไม่ถึงเช่นเดียวกัน ถ้า main เราดีแล้วนะครับถ้าเราตรวจวัดแรงดันของอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น กระบอกยกได้กระบอก arm ได้แต่ปุ้งกีดันไม่ได้เนี่ยแสดงว่า main เนี่ยได้นะเพราะว่าอุปกรณ์อื่นๆก็ได้แรงดันได้นะแสดงว่าต้องมีอื่นๆที่รั่วออกก็น่าสงสัย line relief valve ตัวนี้ก็ให้เราถอดเพื่อวิเคราะห์ดูได้นะครับวิเคราะห์ดูได้ก็คือว่าเข็มสึกไหมถ้าสึกก็ทำการบดนะครับขัดให้มันหน้าสนิทปิดแรงดันอยู่เหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะครับสามารถซ่อมได้ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ ถ้ามันไม่ได้เสียหายนะครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนี่ขนาดอายุ ยี่สิบ ปียังแทบไม่มีรอยได้เปิดเลยนะครับจะได้เปิดในกรณีที่ สิบ ล้อถอยมาชนกระบอกเท่านั้นแหละนะครับและเราไม่ควรตั้งสูงเกินไปนะครับเพราะเป็น safety บางคนเข้าใจผิดขันตั้งยันเข้าไปเนี่ยเวลายันเข้าไปมากๆเนี่ยแรงดันสามารถเปิดได้ที่ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เลย แรงดันสูงขนาดนั้นนะครับน่าจะกระบอกเสียหายก่อนแกนโคดสายระเบิดก่อนนะครับที่จะได้เปิดและวายแรงดันทิ้ง นี่ก็เป็นนะครับอุปกรณ์หลักใน main control valve ที่ถ้ามีปัญหาแล้วนะครับจะทำให้รถเราแรงดันหายขุดไม่เข้าเดินบิดตัวไม่ไปนะครับก็จะเป็น สอง ตัวหลักคือ main relief valve แล้วก็ line relief valve ในรถ CAT นะแต่ว่าของโกเบลโกหลักการก็เหมือนกันโคมัสุก็หลักการคล้ายๆกันนะครับที่จะมีตัวกำหนดแรงดันหลัก หนึ่ง ตัว แต่บางรุ่นนะครับอาจจะมี main relief valve หลายตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโกเบลโกอาจจะมี main relief valve ของตัวเดินซ้ายขวา main relief valve ของอุปกรณ์กระบอกก็จะแยก main หลายตัวนะครับแต่สำหรับ CAT เนี่ย main ตัวเดียวคุมทั้งคัน นี่คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับรถที่แรงดันหาย แล้วก็วิธีการแก้ไขถ้าเราตรวจวัดแล้วนะครับแรงดันไม่พอเราจะมาดูที่ตรงไหน ปรับตั้งตรงไหน และจะถอดหรือแก้ไขตรงไหนได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ main control valve CAT สามสิบ C ครับ
แต่มันมีซื้อ